พทานจีนสอนลูกรักตอนให้หมวกคือการให้คำยกย่องชมเชยบัณฑิตหนุ่มผู้หนึ่งจะเดินทางไปสมัครทำราชการในเมืองหลวงเมื่อไปร่ำลาครูของเขาครูได้อบรมสั่งสอนว่าการไปรับราชการทำงานอยู่ในราชสำนักนั้นจะต้องระวังรักษาเกียรติและรักษาหน้าที่ของตนให้ดีที่สุดเมื่อเขาไปเป็นคนใหม่ต้องรู้จักเคารพผู้อาวุโสด้วยบัณฑิตหนุ่มยิ้มแย้มตอบว่า ทราบดีท่านอาจารย์คาเตรียมหมวกไปด้วยหนึ่งรอยใบเมื่อพบใครก็ให้หมวกเขาหนึ่งใบรับรองว่าทุกอย่างจะราบรื่นแน่นอนอาจารย์ได้ยินเช่นนั้นจึงกล่าวว่าเจ้าเป็นถึงบัณฑิตสมควรแล้วหรือที่จะได้ยกย่องชมเชยทุกคนที่พบปะบัณฑิตหนุ่มรีบชี้แจงว่าคนส่วนใหญ่ในโลกนี้ล้วนแล้วแต่ชอบการยกยอปอปั้นใครจะเนทื่นท่านอาจารห์ล่อรับท่านอาจารย์ไม่เคยหวั่วนไห้วจากการยกย่องชมเชยใดๆทั้งสิ้น อาจารย์พยักหน้าพลางกล่าวว่าถูกต้องเจ้าเข้าใจถูกแล้วบัณฑิตหนุ่มค้อมศีรษะคารวะกราบอาจารย์แล้วยิ้มแย้มเอ่ยขึ้นมัดนี้หมวกของข้าเหลือแค่99ใบแล้วก็จบกันไปแล้วกับเรื่องราวในวันนี้ที่เรานำมาเล่าให้เพื่อนๆได้ฟังกันสนุกกันหรือเปล่าถ้าหากถูกใจแล้วละก็ช่วยกันกดติดตาม กดถูกใจกดแชร์กันเยอะๆเพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราได้เลยแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดเรื่องราวใหม่ๆของเราสุดท้ายนี้ถ้าหากมีข้อผิดพลาดประการใดก็เข้ามาแนะนำติชมกันได้เลยส่วนในวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ